จากหมาในเมืองเป็นหมานาเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อย แดง ขอสัมภาษณ์หน่อยดิ มีความสุขปะลูก นั่นไง หมาน้ำ ไป ไปดูหมาน้ำกัน ไป ไป ไปดูหมาน้ำกัน ไป ไป ไปดิ ขวางทำไมเนี่ย ไปดูหมาน้ำกันเร็ว เร็ว มา อันนี้ก็คือนาข้าวนะครับ แล้วก็บรรดาลูกๆ ทั้งสี่ตัว ตอนนี้สัมภาษณ์หน่อย มีความสุขไหม นี่ มีความสุขมากเลย พี่ดำ เจ้าหัวหน้าโจก อันนี้พี่คูณ พี่คูณก็เป็นลูกของตัวนู้น ตัวแดง ตัวหลังสุดเลย แต่ตัวใหญ่ หมาใหญ่ หมาหมาครับ หมาหมาจะไปไหนกันครับ หืม หมาหมาจะไปไหนกัน ลุยน้ำไป นี่นะครับ เป็นที่นาที่อำนาจเจริญนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ดูเองนะครับ ครั้งหนึ่งออกพรรษาปี 2564 ได้พาหมากลับมาบ้านนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ เพราะอนาคตผมก็จะอยู่ที่นี่ เราก็เก็บเงินสร้างบ้านก่อนนะลูก <laughs> มีแต่ที่นะครับ แต่นี้ที่ของตากับยาย ที่ของผมอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ หลังแนวป่านู่นก็ประมาณ 13.3 ไร่ พาไปดูนะ ทางอาจจะรกๆ หน่อย ตาก็เสียไปแล้ว ยายอยู่คนเดียวกับน้า ก็ที่ทั้งหมดรวมที่ผมด้วยประมาณ 72 ไร่นะครับ ที่แฟนผมบอกมา ก็อนาคตว่าจะทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ ตามแนวพระราชดำรินะครับ ต้นไม้นี่ผมก็จะไม่ตัดเลยนะครับ ก็จะปล่อยไว้เป็นป่า ต้องไม่ป่าอีกแล้ว แล้วมีที่โล่ง มีบ่อที่เพิ่งขุดนะครับ อันนี้ก็สำรวจที่นะครับ พร้อมกับลูกๆ ใช่ไหม ไอ้ดำ มีความสุขปะลูกดำ <laughs> เอ้ย ครับ ลูกๆผมนี่ นี่ นี่ ส่วนนี้จะเป็นหนอง อันนั้นกระต๊อบเก่า กระต๊อบเก่าของเจ้าของเก่าที่เขาขายไว้ เป็นเถียงนาน้อย ก็ไม่ได้รื้อ นี่ก็พาลูกๆมาสำรวจที่กลาง ไม่รู้ชอบหรือว่าเหนื่อยกันละเนี่ย นี่ อันนี้ที่ผมที่เป็นป่านะครับ ลำห้วยหินเหล็กไฟอยู่นะ นี่น่าจะเป็นลำห้วยหินเหล็กไฟอะไร <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็น้าทิพย์ก็ปลูกข้าวไว้ งัวลงกินบางส่วนก็เสียหายไป ก็ไม่เสียดายละครับ พวกนาหว่านนะครับ พาลูกมา นี่ก็ที่ผมเป็นไม้เป็นไร สวยสดงดงาม ลำห้วยเล็กๆ นี่ นู่นป่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ครับ ก็เดี๋ยวว่างก็จะมาหาเห็ด ไม่รู้จะมีเปล่า แต่ตอนนั้นที่ทิพย์แฟนผมเขาให้ชาวบ้านมาทำรั้ว เขาก็หาเห็ดเจอนะครับ นี่เห็ด เห็ดที่ขึ้นในป่านี้ ป่าดงดิบ <laughs> อันนี้ก็รกจัดนะครับ ก็ไม่ไปดีกว่า มาดูแนวรั้วก่อน แนวรั้วอยู่ไสเด้อ แนวรั้วก็อยู่แถวนี้แหละ มองไม่เห็นหรอก รก เฮ้ย เป็นไงคุณ มีความสุขวะลูก <laughs> ดำ ไอ้ดื้อ ชื่อดื้อ นี่แดง แดงน้อย แดง แดง <laughs> จบคลิปก่อนนะครับ ไปดู เดินก่อน รกมาก นี่